สวัสดีค่ะทุกๆคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต็งเต็งกี้นะคะ วันนี้เห็นหน้าสดๆ ก็ไม่ใช่อะไรค่ะ ก็จะมาแนะนำวิธีการแต่งหน้าในแบบของผู้ชายในยะนะคะ ก็แน่นอนช่วงนี้ก็ผู้ชายทุกๆคนก็ต้องหันมาดูแลสุขภาพหันมาดูแลหน้าตาตัวเองเยอะขึ้น ทุกคนก็ต้องอยากสวยอยากหล่อเนาะ ในพศเนี้ยผู้ชายหลายๆคนก็หันมาแต่งหน้าหันมาดูแลตัวเองเยอะขึ้น วันนี้อ้อยก็เลยจะมาแนะนำวิธีการแต่งหน้าในแบบของผู้ชายที่มีอุปกรณ์ที่ไม่เยอะเท่าไหร่มีแค่ คอนซีลเลอร์ แป้งพับแป้งฝุ่นอะไรก็แล้วแต่สำหรับคนที่ชอบนะคะ แล้วก็ ลิป หรือไม่บางคนคิ้วอาจจะบางก็มีที่เขียนคิ้วด้วยค่ะ ไปค่ะ เราไปดูวิธีการแต่งหน้าแบบผู้ชายกันนะคะ ก็มาลงคอนซีลเลอร์ก่อนนะคะ คอนซีลเลอร์เนี่ยเราควรจะเลือกที่มันเหมาะกับผิวหน้าของเราว่าผิวหน้าของเรามันเหมาะกับสีอะไรนะคะ อ้อยเลือกใช้ของ Maybelline New York นะคะ Fit Me ค่ะ เบอร์ สามสิบ นะคะ ซึ่งอ้อยเป็นคนที่ผิวสองสีผิวคล้ำนะคะ อ้อยก็จะลงที่บริเวณใต้รอบดวงตา ใต้รอบที่แบบว่า ที่เราคิดว่าเป็นแบบปกปิดร่องจมูกนิดนึง T-zone เบาๆ เห็นไหม ซึ่ง ไอ้คอนซีลเลอร์อันเนี้ยเป็นคอนซีลเลอร์ที่อ้อยรู้สึกว่าอ้อยปลื้มมากเลยอะ่ะ เพราะว่า มันช่วยปกปิดแบบริ้วรอยได้ดีมาก ไม่ใช่ริ้วรอยสิ รอยดำรอยแบบรอยสิวอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า อ้อยผ่านการเป็นสิวมาเยอะมาก ก็จะมีรอยหลุมรอยสิวเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ เติมไป อ้อยจะใช้เกลี่ยตามแบบไม่ย้อนรูขุมขนขึ้นไปนะคะ เพื่อถ้าเกิดย้อนรอยขุมขนขึ้นไปมันทำให้รู้สึกแบบว่ามันเป็นคราบมันเป็นปื้นนะคะ เห็นไหมคะ แค่เนี้ย ใช้นิ้วเลยค่ะเพื่อนๆ แปรงเปิงไม่ต้องค่ะ ขอเติมร่องหลุมตรงแก้มหน่อยนึงนะคะ เนื่องจากผ่านการเป็นสิวมาเยอะค่ะ หน้าก็จะเป็นร่องเป็นหลุมรอบดวงจันทร์นะคะ ขอลงปิดนิดนึงนะคะเพื่อนๆ คือ คอนซีลเลอร์ตัวนี้คือดีมาก คือแบบประทับใจมาก ซื้อเก็บมาไว้แล้วสามอันนะคะ เพราะว่ากลัวนางไม่ผลิตและกลัวนางหมดนะคะ คือเราก็ลงไป อ้อยจะไม่ใช้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะรองพื้น เพราะว่าเคยใช้แล้วรู้สึกแบบว่า ระหว่างวันน่ะหน้ามันแตกอะเนาะ แบบรู้สึกว่าหน้าแบบตกร่องอะครีมแบบแป้งตกร่องอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย ไม่อยากใช้รองพื้นแล้วอะไรเงี้ย แล้วพอดีไปเจอ เอ่อคอนซีลเลอร์ตัวนี้ของ Maybelline New York นะ ราคาถูกมากเอง หกปอนด์เองอะเพื่อนๆ แนะนำเลยนะ ตอนนี้เราก็เกลี่ยเสร็จแล้วใช่ปะ พอเราเกลี่ยเสร็จแล้วก็ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ แป้งนะคะ อ้อยก็ใช้ของ Maybelline New York เหมือนกันนะคะ เบอร์อะไรจำไม่ได้แล้ว เพราะว่าป้ายมันเลือนลางไปหมดแล้วเนาะ เราก็ลงเลยค่ะเพื่อน เมื่อเราใช้คอนซีลเลอร์โปะไปแล้ว เราก็ลงที่แป้งเลยค่ะ เอาแป้งมาลงที่หน้าเราเลย อ้อยชอบลงให้แป้งมันลงทั่วที่แบบ ทั่วทั้งหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเช็คอีกทีว่า ตรงไหนมากไปตรงไหนน้อยไปแล้วค่อยมาเติมทีหลังอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันไหนมากเราก็ใช้ทิชชู่ซับซับซับออกหน่อยนึงเพราะว่า มันก็จะดูหลอกไปอ่ะเห็นปะ ลงหูนิดนึงค่ะโมเมเคยพูดไว้ว่าคนที่มีหูสวยคือแอปทักษะออนเราก็อยากหูสวยเหมือนแอปทักษะออนเหมือนกัน เพราะว่าหน้าเราก็เหมือนแอปทักษะออนอยู่แล้วอะเนาะ เห็นไหมคะเพื่อนๆลงคอด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคอกับหน้าไม่ไปด้วยกันค่ะเดี๋ยวจะไปแต่หน้านะคะหน้ารอยไปคอไม่รอยนะจ๊ะเพื่อนๆวิธีนี้ก็ ง่ายดีอะแบบแต่งง่ายดีไม่ถึงห้านาทีบางวันนะรีบไปทำงานแต่งมาหน้าถึงห้านาทีโอ๊ยตายแล้วฉันแต่งหน้าเร็วขนาดนี้เหรอสามทีฉันก็เสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ลงไปให้ทั่วค่ะเพื่อนๆคอนซีลเลอร์ลงไปแล้วแป้งลงไปแล้วคิ้วก็มาแล้วนะคะขาดไม่ได้เลยก็ต้องเป็นปากใช่ไหมคะเพราะว่าตอนนี้ปากก็ซีดมากเลยเนาะ อ้อยก็ซื้อลิปอันนี้นะคะมาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น เมืองไทยค่ะ Baby Bright นะคะราคาเก้าสิบเก้าบาทเองค่ะรู้สึกว่า ปลื้มมากเลยค่ะเพื่อนๆชอบมากปลื้มมากแต่ว่าซื้อแค่มาแท่งเดียวไม่รู้ทำไมเหมือนกันเพราะว่าปกติเป็นคน ปกติเป็นคนใช้ลิป แล้วไม่เคยหมดสักทีก็เลยซื้อมาแค่แท่งเดียวก็พอเราให้หมดอายุแล้วเดี๋ยวก็ทิ้งทีเดียวเลยแล้วกัน โอเคเรามาลงลิปกันดีกว่านะคะเพื่อนๆลิปเนี่ยมัน คือมันเป็นสิ่งที่ชัดมากอ้อยแค่ก็ใช้ไปแค่นิดเดียวพออ้อยก็จะใช้แค่นิดเดียวพอ พิมพ์แค่นี้พอ พอแล้วค่ะเพื่อนๆแล้วก็ ใช้ นิ้วเกลี่ยๆแค่นี้ เติมอีกหน่อยหนึ่งแล้วกันนะ รู้สึกว่ามันเกินนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วแล้วเราเห็นว่าสีเราสีปากเรามันชัดไปแล้วก็ นี่ค่ะ เอาแค่นี้พอ เห็นไหมดูสิ แล้วมันจะไปหมดไปได้ยังไงเพราะทานิดเดียวมากแล้วเหลือเยอะมากแล้วก็มาทาลิปมันเพื่อเพิ่มความมันวาวเพราะเราเห็นได้ว่ามันเป็นแค่สีใช่ไหมสีเพิ่มมาแต่ว่าไม่มีความมันวาวแล้วก็ ทาลิปมันลิปกลอสอะไรไปนิดนึง เพื่อที่จะ เพิ่มความเป็น bright bright ให้เราสีสวยสีชัดขึ้นมาเห็นไหมเพื่อนๆโอเค เลิศมาก เห็นไหมครับเพื่อนๆแค่นี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมยังไม่เรียบร้อยเนาะก็มาต่อที่ทำผมกันดีกว่าซึ่งอันเนี้ย ทุกคนต้องเคยรู้จักเราต้องเคยผ่านการใช้มาแล้วใช่ปะคือมันดีมากอ้อยใช้มาตลอดสิบปีที่ผ่านมาของอ้อยเลยเนี่ยตั้งแต่มาอยู่อังกฤษอะรู้สึกว่าอันนี้คือ the best of the best เลยนะคะเพื่อนๆไปหาซื้อกันมาใช้ได้เพราะว่า ใช้นิดเดียวก็ สวยแล้ว เนี่ยแค่นี้เองเห็นปะแค่นี้เองป้ายลงบนมือเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ละเลงที่ผมค่ะ เนื่องจากอ้อยเป็นคนที่มีผมสวยอยู่แล้วหน้าสวยผมสวยเนาะแบบเสร็จนิดเดียวก็เสร็จแล้วอะเห็นไหมได้แล้ว คือไม่ต้องเป่าไม่ต้องอะไรด้วยเพราะว่า มันดูเป็นธรรมชาติอะเพราะว่าอะไรที่มันเป็นธรรมชาติมันก็จะสวยโดยธรรมชาติอยู่แล้วถูกปะยิ่งเราถ้าเราแบบใส่แว็กซ์ใส่สเปรย์เข้าไปแบบมันก็จะยิ่งอยู่ดูเยอะไปนิดหนึ่งมันก็จะดูไม่เป็นธรรมชาติเพราะว่าเราแต่งหน้าแบบธรรมชาติแบบผู้ชายธรรมชาตินะคะถูกปะ แค่เนี้ย เสร็จแล้วเพื่อนๆ แค่ไม่กี่นาทีก็ออกไปสวยได้แล้วเห็นไหม เนี่ยเราก็นิดเดียวแต่ว่าระหว่างวันที่ออกไปข้างนอกเราก็ควรจะพกไอ้ เจลใส่ผมนี้ไปด้วยเพราะว่าเผื่อผมเราตกเผื่อผมเราอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแค่นี้ค่ะเพื่อนๆก็ สวยได้แล้ว เสร็จแล้ววันนี้นี่ก็เป็นเอ่อเทคนิคการแต่งหน้าของอ้อยในแบบของผู้ชายในยานะคะก็คือว่าอุปกรณ์ก็จะไม่มีอะไรเยอะแยะเลยก็มีแค่คอนซีลเลอร์แป้งพับ ดินสอเขียนคิ้วแล้วก็ ลิป ลิปมันด้วยก็ได้แล้วก็ เจลใส่ผมนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆก็ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆสำหรับการรับชมแล้วก็รับฟังอ้อยคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปสนุกๆแล้วก็มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะคะในคลิปต่อๆไปก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะเพื่อนๆสำหรับการรับชมช่องเต็งเต็งกี้นะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนจะออกไปสวยค่ะเพราะว่าสวยแล้วเหมือนแอปทักษะออนแล้วนะคะไงก็สวัสดีค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ